ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ สนุกนะ ชกได้ดีทั้งคู่
ไม่ มันเป็นยัง รู้แล้วไอ้เหี้ย รู้สี่รู้แล้วไอ้เหี้ยแผ่วเลย หมดแรง โอ้
อ่ะสวัสดีครับอิทธิพล เป็นไงบ้างวันนี้เราการชกเรา
ไม่มีแรง
อืม มันเป็นยังไงบ้างไฟนี้
ครับ
รูปเกมเราคิดว่าที่เราแพ้วันนี้เป็นเพราะอะไร
แผ่วอืมล้มหนักโน้มหนักหลายพูด
น้ำหนักเยอะ
อืม แล้วลดกิโล
หกกิโล
เจ็ดโลครับเจ็ดโล
เท่าไหร่นะ หกเจ็ดหรือหกถึงเจ็ดกิโล ไฟที่แล้วต่อยเท่าไหร่
มาแทนครับ
อ๋อไฟที่แล้วเรามาแทน แล้วไฟนี้ล่ะ
ในรายการครับ
อืม แต่แต่ว่าเราลดเยอะเนาะ
ครับรถเยอะครับ
แล้วคู่ชกเราเป็นไงบ้าง
ไม่ ฝีมือไม่เท่าไหร่ครับ
อืม พอปะทะไปทีต่อทีแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
หมดแรง
อืม ก็คือมันอืดๆหมดๆอย่างเงี้ย มีโอกาสอยากแก้มือไหม
ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากแก้มือหน่อยไหม
ยังยังครับ
ฮะ
ยังครับ
อยากแก้มือนะ นะฝากพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ขอโทษด้วยครับทำที่ครับ
เต็มที่แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ อิทธิพล ช ห้าพยัคฆ์ครับ